เลิกกันแม้มีลูกแล้ว ห้า อดีตคู่สามีภรรยาที่เคยรักกัน ใช้ชีวิตคู่ร่วมกัน จนกระทั่งแต่งงานและมีทายาทด้วยกันแล้วนั้น แต่เมื่อถึงวันที่รักอิ่มตัว ทัศนคติไม่ตรงกัน หรือปัญหาต่างๆมากมายที่ถาโถมเข้ามา ทำให้ทั้งสองต้องลดสถานะกันลงไป จากคู่สามีภรรยา แต่ก็ยังเป็นพ่อแม่ที่ดีเลี้ยงลูกร่วมกันได้ จะมีใครบ้างไปชมกันเลยจ้า อันดับที่ ห้า โอเฟียส เริ่มเปิดกันด้วยที่ข่าวสนั่นวงการบันเทิงล่าสุดของพิธีกรสาวสวยอย่างโอภักจิรา ที่ได้ออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวถึงสถานะล่าสุดของเธอกับสามีอย่างเฟียสมัทุกร ที่ได้เปลี่ยนสถานะกันไปแล้วเป็นที่เรียบร้อย โดยได้ระบุข้อความว่าตนกับพี่เฟียสได้เปลี่ยนสถานะเป็นแค่พี่น้อง เรื่องของคนสองคนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน ขอพูดที่นี่ที่เดียวไม่ขอไปออกรายการและให้สัมภาษณ์ใดๆ เพราะเราสองคนยังทำหน้าที่พ่อแม่ของลูกร่วมกันได้ เราไม่ได้เกลียดกันไม่ได้โกรธกัน ขอให้ทุกคนเข้าใจ ขอบคุณป้ามาและพี่น้องของครอบครัวพี่เฟียสที่เอ็นดูมาโดยตลอดและขอขอบคุณพี่เฟียสที่เป็นพ่อที่ดีของลูก หลังจากโพสต์ดังกล่าวได้ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วนั้น ก็มีเหล่าคนในวงการบันเทิงและเหล่าแฟนคลับต่างเข้าไปให้กำลังใจกันมากมายเลยในตอนนี้ อันดับที่ สี่ นิวเคลียร์เพชรจ้า เป็นความสัมพันธ์ที่ถูกจับตามองมานานแล้วของอดีตสามีภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษาและดีเจเพชรจ้าวิเชียร ที่ทั้งสองเคยมีข่าวลือว่าเป็นคู่รักที่มีปัญหาขาเตียงหักใช่หรือไม่ จนต่อมาทั้งสองก็ได้ออกมาประกาศสถานะที่ชัดเจน ว่าได้ลดสถานะสามีภรรยากันลงแล้วเป็นที่เรียบร้อย เหลือเพียงเพื่อนรักกันมาสักพักใหญ่ๆ หลังจากนี้จะทำหน้าที่พ่อแม่ของน้องไทก้าให้ดีที่สุด เราไม่ได้โกรธหรือเกลียดกันเลย ไม่มีเรื่องมือที่สาม แต่ความรักนั้นไม่ได้เป็นตัวตัดสินว่าเราสองคนจะสามารถอยู่ด้วยกันได้เสมอไป ไม่ว่าจะด้วยเรื่องทัศนคติ การใช้ชีวิต และเรื่องอื่นๆซับซ้อนมากมายที่ทำให้เราสองคนนั้นมาจนสุดทางแล้ว พยายามกันมากแล้วจริงๆ และทั้งสองนั้นก็เซ็นใบหย่ากันแล้วเป็นที่เรียบร้อย แม้จะอยู่บ้านเดียวกันแต่ก็ไร้ปัญหาเพราะขอให้ทำหน้าที่พ่อและแม่กันอย่างเต็มที่เท่านั้นเพียงก็พอ อันดับที่ สาม แตงกวาเอ จากความรักที่ได้บังเอิญมาเจอกันและได้เปลี่ยนสถานะจากคนร่วมงานกลายมาเป็นแฟนกันในที่สุด ก็เคยตกเป็นข่าวสนั่นวงการบันเทิงมาแล้วครั้งหนึ่งของคู่รักบันเทิงที่อายุห่างกันถึง ยี่สิบสอง ปี แต่งงานด้วยกันแถมมาพร้อมกับเซอร์ไพรส์ใหญ่กำลังเป็นคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงอีกด้วย และก็ได้จดทะเบียนสมรสกัน มีน้องเลโก้ลูกชายสุดน่ารักมาเป็นสักขีพยานรัก ทำให้ช่วงนั้นกลายเป็นข่าวสนั่นวงการว่าท้องก่อนแต่ง แต่พอผ่านไปทั้งสองก็ได้มีข่าวสนั่นวงการอีกครั้ง เพราะจู่ๆก็ได้ออกมาประกาศแยกทางรักกัน แต่แม้จะเลิกกันไปก็ไม่ได้แยกทางกันไปไหน เพราะทั้งสองยังคงมีน้องเลโก้ที่คอยดูแลอยู่นั่นเอง อันดับที่ สอง จีน่าโอ๊ต ที่ทั้งสองมีอายุห่างกันถึง ยี่สิบเอ็ด ปี แต่งงานใช้ชีวิตด้วยกันมาแล้วจนมีลูกด้วยกันแล้วถึง สอง คน แต่กลับกลายเป็นว่ามีกระแสข่าวลือว่าทั้งสองได้เลิกลากันแล้ว แต่แค่ยังอยู่บ้านเดียวกัน ลดสถานะจากสามีภรรยาเหลือเพียงแค่พ่อแม่ของลูกเพียงเท่านั้น ทำเอาแฟนๆตกใจกันหนักมาก เพราะหลายๆคนชอบติดตามที่ทั้งสองนั้นมักจะมาอัปเดตคลิปน่ารักๆให้ได้เห็นกันอยู่เสมอ ต่อมาจึงได้มีการสอบถามไปยังสาวจีน่า ซึ่งเธอนั้นก็ได้บอกชัดเจนเลยว่าลดสถานะกับโอ๊ตแล้วตอนนี้เป็นแค่พ่อแม่ที่ดีของลูกๆ แต่ยังคงมีมิตรภาพดีๆที่พร้อมสนับสนุนกันอยู่นั่นเอง อันดับที่ หนึ่ง ฟุกโบ เป็นครอบครัวที่ทำเอาหลายคนชื่นชมกันมากเลยทีเดียวและคงชื่นชมกันไม่หยุดของอดีตคู่รักอย่างฟุกเกิกพลและสาวโบชยาดาที่แม้ทั้งสองจะเคยแต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันจนมีลูกชายด้วยกันมาแล้วหนึ่งคนอย่างน้องอาชิแต่สุดท้ายความรักนั้นก็ไปต่อไม่ได้ทำให้ทั้งสองต้องลดสถานะกันลงไปแต่ยังทำหน้าที่พ่อและแม่ให้กับน้องอาชิได้ดีอยู่แม้ทั้งสองต่างจะไปแต่งงานมีครอบครัวใหม่กันแล้วแต่ยังคงไม่ทิ้งน้องอาชิไปไหนยังเป็นพ่อแม่ที่ดีและครอบครัวที่อบอุ่นให้ได้เรียกได้ว่ากลายเป็นครอบครัวใหญ่ที่หลายๆคนนั้นต่างชื่นชมกันมากมายเลยทีเดียว